ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Lambretta ในการเดินหน้าท้าชนกับ Vespa เพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดให้เพิ่มมากขึ้นในปีนี้ ในขณะที่ Vespa กำลังเพลี่ยงพล้ำยอดขายในช่วงไตรมาสแรกของปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม สาม เดือนที่ผ่านมา Vespa มีตัวเลขการขายลดลงอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คัน ติดลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คัน ที่ทำได้ในช่วงไตรมาสแรกของปีที่แล้ว ขณะที่ Lambretta ไตรมาสแรกที่ผ่านมา มีตัวเลขการขายรวมทั้งสิ้น สามพันสองร้อยห้าสิบหก คัน บวกเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับ สองพันห้าร้อยเจ็ด คัน ในช่วงไตรมาสแรกของปีที่แล้ว เห็นชัดเจนครับว่าศึกสงครามระหว่างสองแบรนด์ชั้นนำจากอิตาลี ค่ายหนึ่งติดลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกค่ายหนึ่งบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง คราวนี้เราจะมาโฟกัสรุ่นพรีเมียมของแต่ละค่าย หรือตัวท็อป โดย Lambretta จี สามห้าศูนย์ ในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ทำได้ สองร้อยห้าสิบหก คัน ขณะที่ Vespa GTS สามร้อย Classic เอช พี อี ไตรมาสแรกหรือว่า สาม เดือนที่ผ่านมาทำได้เพียง สี่สิบห้า คัน GTS สามร้อย Supertech เอช พี อี ไตรมาสแรกที่ผ่านมาทำได้ เจ็ดสิบ คัน ส่วนรุ่น จี ที วี สามร้อย เอช พี อี ตะเกียงล่าง สาม เดือนที่ผ่านมาทำได้ หนึ่งร้อยสามสิบสาม คัน ก็จะเห็นว่า สาม รุ่นตัวท็อปในคลาส สามร้อย ซีซี ของ Vespa มียอดขายที่น้อยกว่า จี สามห้าศูนย์ ของ Lambretta เพียงรุ่นเดียว ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่า ขณะนี้ Lambretta สามารถกินส่วนแบ่งตลาดในกลุ่มของตัวท็อปหรือว่าตัวพรีเมียมของ Vespa ได้เรียบร้อยแล้ว และถ้าเราเอาตัวเลขการขายของ Vespa ตัวท็อปทั้ง สาม รุ่นมารวมกัน จะได้ สองร้อยสี่สิบแปด คัน ขณะที่ Lambretta จี สามห้าศูนย์ รุ่นเดียว สองร้อยห้าสิบหก คัน ก็เป็นที่แน่นอนครับว่า Lambretta จี สามห้าศูนย์ วันนี้ได้ก้าวขึ้นสู่ผู้นำตลาดในกลุ่มพรีเมียมสกูตเตอร์คลาสสิก อีก เก้า เดือนที่เหลือของปีนี้ ผลการขายจะเป็นอย่างไร Vespa จะแก้เกม Lambretta ได้อย่างไร จะมีการจัดโปรโมชั่นมาสู้รูปแบบไหน อีกไม่นานคงได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Lambretta ได้เปิดตัว จี สามห้าศูนย์ Series สอง สกูตเตอร์คลาสสิกระดับ high-end กับการกลับมาในรูปโฉมของการ Remaster Collection ยกระดับความคลาสสิกสู่ความเป็นตำนานของ Lambretta ให้มากยิ่งขึ้น มีให้เลือกสีคู่สีสไตล์ two-tone เปิดราคาอยู่ที่ สองแส นหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท เริ่มจากสีแดงขาว จมูกและฝาข้างจะเป็นสีแดง เบาะนั่งสีดำ ตามมาด้วยสีเทาขาว จมูกและฝาข้าง สีเทาประกาย เบาะนั่งสีดำ ต่อด้วยสีดำขาว จมูกและฝาข้างสีดำ เบาะนั่งสีแดง ปิดท้ายกันด้วยสีขาวแดง จมูกและฝาข้างสีขาว เบาะนั่งสีแดง ก็เป็นการเล่นสี two-tone แตกต่างไปจาก G สามห้าศูนย์ รุ่นแรกที่ผ่านมา มันคือประวัติศาสตร์ความยิ่งใหญ่ของ Lambretta เจ็ดสิบเจ็ด ปี ซึ่งวันนี้มี สาม ซีรีส์หลักให้เลือกใช้ เริ่มจากรหัส V รหัส X และรหัส G ซึ่งเป็นตัวท็อปรุ่นใหญ่สุดของ Lambretta นั่นเอง จุดเด่นของ G สามห้าศูนย์ ที่หลายคนให้ความชื่นชอบในเวลานี้ นอกเหนือไปจากรูปแบบดีไซน์ที่มีความคลาสสิกแล้ว เครื่องยนต์คือหัวใจสำคัญครับ เป็นแบบ Single Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริง สามร้อยสามสิบจุดหนึ่ง ซีซี ซึ่งมากกว่า GTS สามร้อย ของ Vespa ถึง ห้าสิบสอง ซีซี แรงม้าสูงสุดทำได้ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ห้า แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ก็มากกว่า GTS สามร้อย ของ Vespa ถึง สี่จุดสามห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด ยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ก็มากกว่า Vespa ถึง หนึ่งจุดห้า นิวตันเมตร อัตราเร่งความเร็วแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ ถ้าจะบอกว่า G สามห้าศูนย์ เครื่องยนต์ใหญ่กว่า คนละคลาสกับ GTS สามร้อย ของ Vespa ก็คงไม่ผิดนัก จุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมากก็คือ เรื่องของหน้าจอเรือนไมล์แบบ ที เอฟ ที ปรับแสงอัตโนมัติให้ความสวยงาม เชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือได้ โครงสร้างตัวถังและบอดี้ภายนอก เป็นเหล็กทั้งคันครับแบบโมโนคอก ซึ่งมีการออกแบบพิเศษโดยกระโปรงด้านข้างทั้งสองข้างเป็นเหล็กที่สามารถถอดออกได้ แยกชิ้นได้ ง่ายต่อการ service และการทำสีรถใหม่ เมื่อเกิดอุบัติเหตุ ค่าใช้จ่ายต่ำกว่า รวมถึงการ custom ก็ทำได้โดยง่าย หลายคนบอกครับว่า จุดเด่นของ G สามห้าศูนย์ ที่มีความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของ Lambretta ก็คือ จมูกหมูหรือช่องแตรด้านหน้า ซึ่งเป็น ดี เอ็น เอ ของ Lambretta อย่างแท้จริง จุดเด่นอีกประการหนึ่งก็คือ การออกแบบบังโคลนหน้าแบบคงที่หรือ Fixed Fender เมื่อผู้ขับขี่หักเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แต่ว่าบังโคลนหน้าจะยังคงอยู่ตำแหน่งเดิม ถัดมาก็คือไฟหน้ารูปแบบดีไซน์ทรงหกเหลี่ยม ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Lambretta ตามมาด้วยจุดขายสำคัญที่สุดอีกจุดหนึ่งก็คือโช้คอัพหน้าแบบ Double Arm Link ซึ่งให้ความสวยงามคลาสสิกในแบบฉบับของ Lambretta อย่างแท้จริง นอกจากนี้แล้วยังมีดิสเบรกหน้าหลังพร้อม เอ บี เอส สอง Channel รวมถึงยางติดรถเป็นของ Pirelli ที่ทุกคนให้ความมั่นใจในการใช้งาน ดูจากสเปคของเครื่องยนต์แล้ว บอกเลยครับว่า Vespa วันนี้เครื่องยนต์ไม่สามารถสู้ได้ แต่ความแข็งแกร่งของแบรนด์ Vespa นั้นยังเหนือกว่า Lambretta ผู้คนโดยทั่วไปก็ยังคงให้ความมั่นใจเวสป้าอยู่มากพอสมควร ซึ่งถ้าหากว่าสเปคตัวรถไม่แตกต่างกันอย่างชัดเจน หรือคู่คี่สูสีกันเวสป้าจะได้เปรียบ แต่ถ้า Lambretta ทำสเปคตัวรถ สเปคเครื่องยนต์ที่เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด รวมถึงการตั้งราคาที่ย่อมเยาเหมาะสม ไม่แพงเกินไป ก็เป็นโอกาสของ Lambretta ในการโกยยอดขายเพิ่มมากขึ้นในปีนี้ ซึ่งสวนทางกับเวสป้าที่กำลังอยู่ในช่วงขาลง เรื่องราวการต่อสู้ระหว่างสองค่ายยักษ์ใหญ่ สกูตเตอร์แบบโมเดิร์นคลาสสิกผลออกมาจะเป็นอย่างไร ปีนี้เวสป้าจะแก้เกมตัวเองได้หรือไม่ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ